ก็เจริญพรยังญาติธรรม ผู้ เปี่ยมด้วยเมตตาจิต เพราะทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยมีจิตที่ตั้งมั่นที่อยากจะทำงาน และก็เพื่อผู้อื่นอยู่แล้วครับดังนั้นก็ขอชื่นชมในเมตตาธรรมท่านทั้งหลายที่มีอยู่ แล้วก็ สิ่งดีๆเนี่ยมักจะถูก ดึงมาอยู่กับสิ่งดีๆ บุญก็จะถูกดึงกับบุญ สิ่งที่ท่านได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ก็ได้เจอพระโพธิสัตว์ เช่นครูบาถนอมเนี่ยซึ่งประพฤติดีปฏิบัติดี และก็เสียสละ ในการประพฤติปฏิบัติของพระอาจารย์ถนอมท่าน บวชพระ บวชเณรจากประเทศไทย ที่ตามที่พวกเรารู้กันนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ ประเทศจีน ทีนี้ถ้าไปในฐานะ ถ้าไปเรียนที่ประเทศจีนเนี่ยถ้าจะเรียนไม่ไหวคอร์สหนึ่ง 3-4 หมื่น 4-5 หมื่น ก็ต้องไปในลักษณะ ได้มีโอกาสบุญนำพาเมื่อไปอยู่แล้ว ก็ไปที่นั่นเป็นในฐานะเณรใช่ไหมอาจารย์เนี่ยเป็นเณรนะ ก็ไป ก็เป็น ปยติเป็นพระจีนนะครับหลังจากโตเป็นหนุ่มแล้วยติเป็นพระจีนต่อเนื่องก็เป็นเณรเป็นพระมาต่อเนื่อง นะพอเป็นพระข้อที่จะต้องเสียเงินเยอะก็ย่อมจะมีโยมอุปถากในจิตที่มุ่งมั่นของอาจารย์เนี่ยเนื่องจากอาจารย์เนี่ย เคยเจ็บป่วย แล้วก็อยากจะให้หายจากเจ็บป่วยก็ต้อง แสวงหา หมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะอย่างแท้จริง แล้วก็ได้รักษาตัวเองจนหายป่วยหายไข้ แล้วก็ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะเอาความรู้นี่แหละไปช่วย พี่น้องชาวไทย ช่วยพระช่วยเณรหรือช่วยใครก็ได้เท่าที่ จะมีโอกาส ดังนั้นเนี่ย ท่านไม่เพียงแต่ปฏิบัติทางธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านยังปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ศึกษาธรรมะอย่างแตกฉาน แล้วก็เนื่องจากจิตใจของท่านเป็นโพธิสัตว์ เป้าหมายคืออยากจะช่วยคนที่ ตกอยู่ในห้วงทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์ แล้ว ก็เป็นเป้าหมายที่ท่านทำ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยท่านก็ ใช้จิตวิญญาณที่รักษาคนที่เจ็บป่วย ท่านไม่มีผู้หญิง ท่านมีผู้ชาย ท่านรู้ว่าคนที่ป่วยทำยังไงให้เขาหายจากป่วย จิตใจของท่านถูกยกสูงขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยการรักษาของท่าน ท่านไม่ได้คิดว่าคนไข้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทำยังไงให้เขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือจิตที่ยิ่งใหญ่ จิตที่น่าส่งเสริม พวกเรามีบุญถึงจะได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ แล้วอาจารย์สอนเนี่ยใครมีสตังค์ ก็ช่วยกันไม่มีสตังค์ขอให้เธอตั้งจิตตั้งใจเอาความรู้นี้ไปช่วยสังคมนี่คือเป้าหมายที่อาจารย์ได้ทำไว้ดังนั้นเนี่ยนะครับ แล้วท่านยังประกาศว่าคอร์สนี้เนี่ยเชิญชวนพระเชิญชวนเณร
กลานเภสัช
ที่ เห็นว่าสนใจนะอยากจะช่วยเหลือพระด้วยกันเพราะบางทีอย่างที่ หลวงพี่พูดพระมันมีข้อจำกัดในการที่ไปรักษาโดยทั่วไปคน เขาไม่เข้าใจจะกลายเป็นโลกาวัชชะแต่จริงๆแล้วพระก็เจ็บป่วยได้นะก็จะหาโยมที่เป็นหมอผู้ชาย ที่มานวดมารักษาก็ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ถ้าหากว่าพระเณรที่สนใจ อาจารย์บอกเปิดรับทั่วฟรีทุกรูปแบบนะแล้วแต่ขอให้เอาความรู้นี้ไปดูแลพระอาพาธนี่คือความคิดที่ยิ่งใหญ่ เสียสละอย่างไม่มีขอบเขตดังนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรครับหลวงพี่ครับถ้าเวลาเราเจ็บถ้าเราเห็นในเฉพาะหน้าที่เจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเจ็บใครเจ็บไข้ได้ป่วยเราเข้าไปรักษาถึงแม้ เขาจะเป็น ผู้หญิงหรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะในเมื่อเขาเจ็บป่วยไม่มีคนอื่นที่รักษาได้รักษาไปเถอะเพราะว่าขณะที่เรารักษา เราโปรดสัตว์ เราไม่มี เหตุจิต เราไม่มีจิตใจที่บิดเบือนไปในทางที่เป็นอกุศล มีแต่จิตโพธิสัตว์เนี่ย ไม่เป็นไรครับเรารักษาเสร็จแล้วก็ปล่อยวางรักษาเสร็จปล่อยวางเราไม่ได้มาคิดมาปรุงแต่งอย่างนี้ เราก็ได้บุญนะครับ เรื่องโลกะวัชชะไม่จบแต่ แยกดำแยกขาวเราสามารถแยกได้ นะครับส่วนอาตมาก็เดิมก็โชคดีที่ในทางโลก ก็ได้มีโอกาสเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็ได้ทำงานจนถือว่าเป็นที่พอใจเป็นครูอาจารย์ก็ได้เป็นคณบดี คณะบริหารธุรกิจสอนปริญญาโท ปริญญาเอก ส่วนปริญญาเอกก็ได้มีโอกาสเป็นผู้อำนวยการสอนด็อกเตอร์ก็ผลิตปริญญาเอกนะครับแล้วก็ ทางด้าน กฎหมายแล้วก็ได้เป็นทนายในด้านการเมืองก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีที่ปรึกษา รัฐบาลในหลายๆสมัยนะครับ ก็ถือว่ากำไรชีวิตส่วนทางธรรมก็ได้มีโอกาสศึกษา ตั้งแต่ ครูบาอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงได้มีโอกาสกราบตัวเป็นลูกศิษย์ท่านอย่างเช่นเมื่อ50 กว่าปีที่แล้ว ก็ได้กราบตัวเป็นลูกฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธทาส ได้20 กว่าปีที่แล้วก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิยัง และได้ข้ามห้วยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองแล้วครูบาอาจารย์ ที่เขาสอนสมาธิสอนที่ไหน ที่พอที่จะเป็นที่พึ่งที่จะเติมเต็มแล้วก็ขวนขวายไปศึกษาก็เลย ได้ศึกษาทางธรรมและก็ทางสมาธิ ค่อนข้างเป็นที่พอใจ และก็ชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดขอบคุณครับ
โอ้โห เคาะระฆังตั้งนานเลยมันแอบดูหลวงพ่อเลขอะไรอ๋อหลวงพ่อเลข3 213เห็นไหมยัง หลวงพ่อเลข3 213อ่ะ เห็นไหม947รอบนี้เรามีทั้ง ด็อกเตอร์ ยันถึงคุณแม่เลยนะป.4 เนี่ยอาตมาสอนนักเรียนเนี่ยห้องเดียวเนี่ยอาตมาปวดหัวหน้าดูเลยจบป.4 จนถึงจบด็อกเตอร์แต่คนอื่นเขาไม่สอนนะด็อกเตอร์ก็สอนด็อกเตอร์ไปจบป.4 ก็ต้องสอนป.4 ของอาตมานี่มีตั้งแต่ผมดำจนถึงผมขาวผมโล้นนะไม่มีสอนหมดนะคือว่าบางทีการเรียนรู้ภาษาจีนนะหัวเต้าเหล่าเสียเต้าเหล่าเสียผู้หวันนะเสียอูจือจิ้งนะการเรียนรู้ไม่มีที่สุดนะเรียนจนแก่จนเฒ่าอาตมาก็ยังเรียนอยู่นะอาตมาใครว่าอาตมาเรียนจบอาตมายังไม่ได้จบนะเรียนจบแล้วแต่อะไรนะสอบใบประกาศยังไม่ได้สักใบเลยตอนนี้ก็จะไปเรียนอเมซอนอีกอาตมาก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอเคอ่ะที่จริงเรื่องรหัสชีวิตเนี่ย พวกเราพยายามทำความเข้าใจนะมันไม่ใช่หมอดูนะมันเป็นศาสตร์ที่ว่ามาคือว่ามาค้นหาตัวเองดูตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวเองอะไรเองพอเราดูตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวเองได้ปั๊บเราถึงพระเจ้าทำไมถึงท่านบรรลุธรรมท่านได้